สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปอุ๊ยลมแรงมากนะคะตอนนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไป กาฬสินธุ์ค่ะเย้
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่งอาจจะดูน่ากลัวเล็กน้อย แต่ว่านี่ พาเรามาโผล่ที่ภูดานไหได้นะคะ
นี่นะคะเราก็มาถึงที่ภูดานไหแล้วที่วัดภูดานไหนะคะนี่ ที่ เหมือนเราจะต้องแบบว่าเดินขึ้นไปเองเพราะว่าวัดน่าจะอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ เป็นร้านค้าของที่วัดนะคะนี่ก็มาซื้อน้ำคุณตาเจ้าของนะคะ แล้วก็มาถามคุณตาว่าแบบทางขึ้นยังไงก็บอกว่าเราจะขึ้นไปทางนั้น
จริงๆ คือไม่ใช่นะจ๊ะ อย่าไปหาขึ้นนะคะ ทางนั้นเขามีบันไดให้นะคะทุกคน
คุณตามันจะมีเหมือนแบบ ที่สลักอะไรนะคะ เป็นเขาแกะสลัก
เป็นไปที่เขาแกะสลักตามหน้าผาน่ะ
อ๋อ เป็นสลักตามหน้าผาแบบ
หน้าผาเป็นพระ
เป็นพระ
แต่ว่าขึ้นไปก็มีขวามือนะมีพญานาคนะสามตนที่ตรงนี้
ว้าว
แล้วมีอันให้ไปให้ทั่ว
โอเคค่ะ
อันคุยชี้ตอนนี้
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้น เราจะขึ้นไปกันนะทุกคน ทุกคนคะอันนี้ก็จะเป็นป้ายทางขึ้นนะคะ เขาบอกว่าดินแดน พุทธธรรมเมตตาสติ เมตตาสติ ซึ่ง คุณตาที่ร้านค้าเมื่อกี้เขาบอกว่าจริงๆแล้ว อันนี้ไม่ได้เรียกเหมือนเป็นวัดเขาบอกว่าเป็น พุทธสถานที่แบบว่าปฏิบัติธรรมเฉยๆ แต่มันก็อาจจะเป็นฟรีวัดก็ได้แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นวัดเป็นที่ปฏิบัติธรรม เฉยๆ จริงเหรอ
คือทุกคนก็พากันตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นรอยพระพุทธบาทใหญ่ขนาดนี้นะคะ คือมันใหญ่มากจริงๆทุกคน
จริงๆเขาบอกว่าที่จุดเด่นของที่ภูดานไหเขาบอกว่าก็คือรอยพระพุทธบาทใช่ไหมคะ แต่ว่าในรูปอะเราจะเห็นเป็นเหมือนแบบรอยเล็กๆ แล้วก็เป็นสีทองๆ เราจะพามาดูอันนี้ นี่ใหญ่มากทุกคน เฮ้ยเขามีการโยนเหรียญด้วย ลองไหม
คือเราก็ตั้งใจโยนให้มันลงตามนิ้วเท้าเหมือนคนอื่นนะคะ แต่ไม่ลงจ้า จบจ้า
อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่แบบมาเที่ยวมาอะไร ข้างบนมีห้องน้ำด้วยทุกคน ทุกคนคะ แล้วก็เราก็จะไปกันต่อนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า พุทธรูปหินแกะสลักนะคะ จะขึ้นไปข้างบน มีที่ให้ไปเยอะมากนะคะ นี่พระพุทธลีลา
ขออนุญาตแทรกเลยนะคะ คือจะบอกว่าตรงนี้นะคะที่เป็นแผนที่เนี่ย คือเขาวาดเองทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ทุกจุดเลยเขาวาดเองหมดเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ แม้กระทั่งประปาเขาก็วาดนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ
แล้วก็น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย let's go วนไปแล้วเขาอ่านว่าอะไรผู้อัคทนอ๋อผู้อดทน
อดทน อด
ผู้อัคทน
อัคพลอัคพลคืออะไร
อ่านว่าอะไรผู้อัค
อดท
ทน
น
ผู้อดทนย่อมถึงจุดหมาย
อดทนย่อมถึงจุดหมาย
เราจะเป็นผู้อดทนที่ไปถึงจุดหมายนั้น ไปกันต่อเลยค่ะ
ทำไมคนเรามันต้อง
ดอกไม้นะคะ เอาไว้ไปบูชานะคะ
จุดตรงนี้นะคะเราก็สามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ ส่วนของกินเนี่ยห้ามเอาขึ้นไปนอกจากน้ำเปล่านะคะ อุ๊ยทำบุญแล้วหน้าตาสดใสมากนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดู พระเจดีย์เหรอ
พระเจดีย์ใช่ตรงนู้นมันมีอันนั้นด้วย มีน้ำตกนะคะ ตรงนู้นเดี๋ยวเราพาไปดู
คือตรงนี้มันสวยมากค่ะนี่ดูจากปากคือสวยมากสวยจริงๆนะคะทุกคนแบบ เนื่องจากคลิปต้นฉบับนะคะ เสียงน้ำตกเข้าเยอะมากนะคะ แล้วเลยจะมาพากย์กันเอง ซึ่งตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูพญานาค9เสียนค่ะ
และแต่ละลิ้นของพญานาคเนี่ยจะมีลูกแก้วหลากสีด้วยนะทุกคน
ใช่ไปดูกันเลย ตอนแรกอันนี้เกือบไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ก็เลยลองทำตามคนอื่นดูนะคะ นี่นะคะ สงบจิตสงบใจ
ตรงนี้ก็เป็นพญานาคเหมือนกัน ว้าตรงนี้สวยมาก
คืออันนี้ไม่ได้จะพูดอะไรนะคะ คือจะบอกว่าดิฉันค่อนข้างที่จะสวยมากนะคะ พอทำบุญแล้วคือเหมือนนางฟ้ามาก ทุกคนดู ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในที่พระธาตุเตโชนะคะ หรือถ้ำเหล็กไหล ประดิษฐานของพระศรีอริยเมตไตรนะคะ ข้างในคือสวยมาก สวยมากทุกคนดู คือสวยจริงๆ
อันนี้ก็เป็นถ้ำอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นถ้ำใต้พระเจดีย์นะคะ เป็นถ้ำหิน
ถ้ำตรงนี้ก็อยู่ใต้พระธาตุเตโชนะคะ สามารถเดินลงมาแป๊บหนึ่งก็ถึงได้เลย คือลมเย็นมากนะคะ นี่ดูจากบรรยากาศคือแบบลมพัดมาตึ้งตึ้งตึ้งคือเย็นสบายมากนะคะ
ตอนนี้เราก็จะไปกันต่อนะคะ คิดว่าเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็คิดว่าแบบว่า น่าจะเป็นที่สิ้นสุดแล้ว แต่เราเห็นข้างล่างเหมือนจะมีอีก แล้วก็จะลงไปกันต่อนะคะ
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะเขามีบันไดให้เดินนะจ๊ะต้นคลิปที่บอกว่าให้เดินขึ้นไปบนหินบนเขาไม่จริงนะจ๊ะอย่าไปเชื่อนะจ๊ะ
เรามาถึงถ้ำสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนถึงถ้ำก็จะมีรูปปั้นพระเตโชนะคะ อยู่ตรงนั้น แต่เราขึ้นรูปให้นะคะ แปะปัง นี่ แล้วก็เราจะเดินเข้าไปในถ้ำกัน เราจะพาทุกคนนะคะไปดู พระแกะสลัก ที่เขาแกะสลักกันไว้ตรงกำแพงนะคะ นี่ ใหญ่มาก แล้วก็สวยด้วยนะคะ อันนั้นก็เป็น พระสังฆจายนะคะ
จริงๆ ตรงนี้ไม่ใช่ถ้ำนะคะ จะเป็นพระแกะสลักทั้ง 8 ปางนะคะ แต่ละปางเนี่ยก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้มาเยี่ยมชมพุทธสถานภูดานไหได้ครบทุกที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไป ซึ่งสิ่งที่สวยงามของ ที่นี่ที่รู้สึกประทับใจนะคะ ก็จะเป็นพญานาคเก้าเศียรที่แบบว่า คือสวยมากเนาะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ มันดูขลังมันดูยิ่งใหญ่มันดูแบบ คือมันสวยมากๆนะคะ
นี่ประทับใจแบบว่าในถ้ำเพราะว่า
จนแบบ
น่าจะเป็นถ้ำที่แบบว่าเป็นถ้ำจริงๆแล้วแบบว่า อะไรนะแบบเขาแบบไประบายสีทาสีทับตกแต่งแล้วแบบ
ใช่ไปตกแต่งเพิ่มเติม
สวยมากแล้วก็แบบว่า interior ภายในคือ Oh my god
พูดตรงๆว่าแบบ
so beautiful
พูดตรงๆว่าตรงนี้คือมันไม่ร้อนเลย ตั้งแต่มาคือลมเย็นแบบ ทุกทั่วทิศทั่วแดนเลยแบบว่าลมเย็นมากแบบแทบไม่ร้อนเลยเอาจริง ที่วัดก็เงียบสงบมากๆนะคะ
ใช่
ทุกคนเขาได้สวยนะ
เฮ้ยต้องไม่ดีไหมฟัง